สวัสดีครับพี่น้อง เอ้ยบ่มีแบบมีงานเฮ็ดอะดึงเข่าทาเอื้อย พี่น้องเอ้ย ดึงเข่าแล้วก็สู้เลยก็ซ้าย ทาเอื้อย พอบริเฮ็ดหยังซ้ายเข่า อยู่บ้านทำตัวให้มีประโยชน์ครับพี่น้อง เด้อครับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาสิละครับ บ่ายสามบ่ายสี่ ใส่เขาไว้กินแรงพี่น้อง พวกเอื้อยพวกพี่อายมาจากเหตุการณ์เหตุงานแล้วกับ บ่ต้องมา หนึ่งเขา เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเฮาอยู่บ้านซื่อๆเฮาก็นึ่งข้าว หาเพิ่น นี่ล่ะ วิถีชีวิต ของคนอีสานพี่น้องใส่เขาเด้อพี่น้องเด้อ คัน เอฟ ซี ทางต่างประเทศหรือ หรือทางใดนั่นเพิ่นกินข้าวเจ้าเพิ่นหุงเอา สำหรับประเทศไทยบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา นี่ละใส่ข้าวเหนียวไว้กินแลงพี่น้อง เออ ฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนอากาศก็แห้งฮ้อน เมื่อกี้เขาฮ้อนนี่ฮ้อนครับพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำเร็จกันเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ